สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทาน คุณแม่จะป้อนเค้กนะครับ ดูนะคะ
พี่มิวได้ไปผุดไปเกิดแล้วนะ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน ยิ้ม
ตอนแรกถ้าคิดถึงอมก็มาหานะ
อืม อย่าแกล้งน้องสิลูก ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน นั่น
พี่มิว ละพี่มิว
อ่ะพี่ตาพี่พาขวัญลูก พี่พาขวัญทำใหญ่อ่ะเหรอ
พี่มิวยังไม่ได้อยู่เลย
อ่ะ อ่ะอ่ะ อืม อ่ะอร่อยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเด็กดีนะลูกแม่จะซื้อขนมอร่อยอร่อยมาให้กินเอง อ้าวย่าย่าลูกย่ามัน อ่ะยิ้มหวานก่อนแผ่นดินยิ้มหวานก่อนถ้าจะกิน ยิ้มหวานก่อนนั่น <laughs> ดูทำได้ ชอบแต่ตอนยิ้มหวานนี่แหละ ย่าให้ได้น้องลูก
พี่มิวได้ไปผุดไปเกิดแล้วนะ
อืมอืมอ่ะพี่พาขวัญอ่ะ ไปพี่พาขวัญไปจัดที่นอนนะคะรอคุณแม่นะคะลูก ฮะ ครับตาผมใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปตาแผ่นดินแล้ว อ่ะเขียนคิ้วแผ่น ครับ รู้อยู่รู้อยู่ครับพี่ อืม อ่ะยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน
เราไม่เสีย
ดินดินดิน แผ่นดินครับยิ้มหวานก่อน อ่ะโอเคสงสาร บอกให้ทำอะไรก็ทำเวลาอยากกินนะ
พี่มิวได้ไปผุดไปเกิดได้เลยนะ
พี่ว่าขวัญหยิบหยิบ หยิบผ้าอ้อมให้คุณแม่หน่อยค่ะ
ตอนแรกถ้าคิดถึง
พี่พาขวัญขาหยิบ
ก็มาหาออมนะ
บนอะไรอ่ะหยิบผ้าอ้อมให้แม่หน่อยแล้วก็จะเช็ดปากน้องแล้วค่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับสักครู่ครับ
พี่มิว
อย่ากวนน้องลูกอย่าอย่ากวนน้องลูก
นั้นไปไป นะ
พาขวัญ ไปไปน้องลูกมันตีเอาใช่ไหม
โอ๊ย
อ่าแม่
จะทำอะไรฉันเหรอโอ๊ย
<laughs> อ่ะแผ่นดินแผ่นดินแผ่นดินยิ้มหวานกัน
ไม่เป็นไรจ้ะพี่มิว
แผ่นดินครับ แผ่นดินอีกรอบนึง แผ่นดินไหนปล่อยน้องลูกปล่อยน้อง อ่ะพี่พาขวัญก่อนอ่ะอย่ากวนน้องค่ะอย่ากวนน้องนะคะ
กลับไปได้เห็น
อ่ะ อ่ะตาแผ่นดินอ่ะยิ้มหวานก่อนเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเดี๋ยว โดนโดนพี่พาขวัญแกล้งซะแล้ว อ่ะ อ่ะแผ่นดินแผ่นดินยิ้มหวานก่อนแผ่นดินครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูกให้ตาเนาะยิ้มหวานก่อน เออเออเออ ยิ้มหวานก่อน เดินเดินยิ้มหวานก่อน ได้ อันนี้ก็คืออาการยิ้มหวานนะคะ
ต้องไปตามน้องแผ่นดินอีก
อ่ะพี่พาขวัญ
ตามพี่น้องแผ่นดินอีก
ไม่เดี๋ยวแผ่นดินกินไปแล้วอ่ะ
ตามน้องแผ่นดิน
ไม่ไม่มันคำใหญ่ไปพี่ว่า
ตามน้องแผ่นดิน
มันหกหมดเลยมันหก อ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
พี่มิวได้ไปผุดไปเกิดอะไรนะ
อ่ะ อ่ะ
คิดว่าได้ไปผุดไปเกิดแล้ว
อืมอย่ามากวนน้องได้ไหมลูกน้องไม่ชอบ
โอ๊ย
แผ่นดินครับ
จะรอดีนะ
แผ่นดินหันหน้ามา
โอ๊ย
ยิ้มหวานก่อนดินดิน
จะรอนี่กับฉันเหรอ
แผ่นดินครับ
โอ๊ย
ยิ้มหวานก่อน
เออ
อ่ะยิ้มหวานอีกทีหนึ่ง
ได้ยินแล้วเถอะ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน
แต่
ยิ้มหวานก่อนอ่ะโอเคคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
วันนี้กับฉัน โอ๊ย